ต้องปิดพัดลมปะ
เอาต้องให้ดังหน่อยนะ ดังสุดแล้ว โอ้ไม่ดังว่ะ
มันเป็นกระดาษป่ะฟิวเป็นกระดาษป่ะไปไก่ทอดมาแล้วไปไก่ทอด
ไปไปไก่ทอดมาแล้วไป ไปไก่ทอดมาแล้ว
คอยปริงไปคิดถึงขนาดนั้นเลยเพราะว่าวันวันๆอยู่แต่บ้านมีแต่หนอนมาที่บ้าน
ก็โกงอ่ะ
น่ากินเนาะกินหมดไหมอะลูก
ได้กี่ตัวแล้วทาย
ได้เยอะแล้ว
ได้เลเวลไหนละ
ยี่สิบสี่
สอนสอนสอนโกงเหรอ
ได้กี่ตัวละ
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ได้หลายตัวแล้ว
ได้เลเวลไหนละ
เออยี่สิบเอ็ด
ไอ้ยะเก่งนะจับให้สโกมั้งดิ ยังไม่ได้สักตัวเลย ได้เลเวลอะไรละ
สิบห้าค่ะ
ได้เลเวลห้า
สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วเหรอ
สิบห้า
อ๋อสิบห้าเอางี้ก็ต่อสู้ได้แล้วดิ
ได้แล้ว
เหรอ ของทีเก็บได้กี่ตัวแล้วที ทีไม่เล่นเหรอ โอ้โห ทีติดมากเลย ไก่เก็บได้กี่ตัวแล้วไก่
ได้ร้อยกว่าตัวแล้ว
โอ้โห
นั่งเก็บที่บ้านนั่นแหละเปิ้ลได้ร้อยกว่าตัว แต่ว่าเวลาเวลาบอลหมดต้องฝากลูกไปเก็บให้ อ้าว นี่อะไรเนี่ย
เอาเอียงมาเลยนะหาไก่อันนี้เอาเอียงมาแล้วเนี่ยกระดิก
พอแล้วมานิดเดียวพอ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
ภาษาจีนว่าไงคะ
ข่าวคือค่ะ
โอเคค่ะ